ย่าจะทำช่วงบ่าย แต่ช่วงอันนี้ย่าก็จะทำแค่สองอย่างก่อน ทำแค่สองอย่างอันนี้นะแต่อันนี้สีมันก็จะออกเนาะจะเริ่มออก สีมันม่วง จะเริ่มแดงแต่ว่ามันนะคะมัน หวานน้อยๆแล้วก็มันเห็นไหม เนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นชิ้นใครชิ้นมันแบบว่ามันไม่เละเอาไว้นี่ อร่อย อันนี้ก็จะไว้ใส่ ต้มยำไก่ มานะคะ มารอกินต้มยำไก่กันก่อน ปู่ก็กินข้าวรอแล้ว <coughs> เดี๋ยวรอให้อันนี้สักหน่อยเดี๋ยวย่าก็จะตักฟองมันออก มันเป็นฟอง ช้อนฟองสักหน่อย ถ้าวันขายของอย่างเงี้ยนะถ้าวันขายของย่าก็จะขึ้นแค่ครั้งเดียว ถ้าเกิดว่าขายของเนี้ยย่าขึ้นครั้งเดียวขึ้นแต่นี่แหละ ช่วงนี้แหละ แต่ถ้าขายของแล้วก็ขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่า โทรศัพท์ต้องใช้เนาะ เพราะว่าขายของออนไลน์บางทีเขาสั่ง ถ้าเราไปขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะมองไม่เห็นเขาอันนี้ลูกค้าเขาสั่งของมา มาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว เริ่มป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้ว
เก็บผ้ายัง
เก็บแล้วผ้าไหนอ่ะแล้วนอกจากของลูกแค่นั้นเนี่ย ที่ไม่ได้ไปดูอ่ะ ไม่รู้ว่าตากหรือเปล่า อ๋อแต่ผ้าตรงนี้ยังผ้าไอ้ เช็ดตัวยัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC รอบนอก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ย่าก็จะเร่งๆทำอันนี้ให้เสร็จก่อน ก่อนที่ฝนจะมาเยอะ แล้วก็ <laughs> มาจ้า มีทั้งของหวานของคาว แล้วก็จะช้อนอันนี้มันออกหน่อย เพราะว่าอันนี้มันก็จะไม่ค่อยน่ากิน เพราะว่ามันร้อนมา 2 วัน 3 วันแล้วที่ว่าฝนไม่ค่อยตก แต่ก็ว่าไม่ตกมันก็ตกไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่วันนี้เขาบอกว่ามีฝน 100% เลย 100% หรือ 90% ของพื้นที่นี่แหละ วันนี้น่าจะตกเยอะแน่เลย ตักซะหน่อย ขอบคุณคุณเก๋ ขอบคุณน้อง ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณพ่อบ้าน ขอบคุณน้องดา ขอบคุณคุณน่าน ขอบคุณเจ๊โบน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณ FC รอบนอกเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอต้มยำไก่ให้สุกก่อน มาแล้ว ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้ว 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 อันนี้ย่าก็จะใส่พริกสด แล้วคราวนี้ก็จะใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาว โอ้ยเนาะ เป็นใจหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เป็นใจ